มามีอีแม่แค่อยากเล่าสวัสดีจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ มื้อนี้บ่เฮ็ดหยังดอกเนาะจ้ามื้อนี้ก็วิดน้ำมื้ออื่นตัดผักนะจ้ามื้ออื่นวันที่สิบสี่เข้ารอบเวรตัดผักพอดีจ้า บ่ได้ไปเที่ยวไสคือเพิ่นเนาะจ้าอยู่แต่บ้านเนาะ อีป๊าเพิ่นก็ไปเข้าเวรจ้าบ่ได้ว่างพาไปเที่ยวคือบ้านอื่นจ้ะ ก็เลยต้องอยู่บ้านนี่แหละจ้าเฮ็ดเวียก หยุดมาจากตัดรอบที่แล้วสี่มื้อเนาะสามมื้อก็บ่ได้ไปไสคือกันจ้าดายหญ้า ฉีดยาหญ้าแล้วก็ตลบผักจ้าตลบผักพันปีแปลงหลังบ้านเนาะ อ่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือกำลังวิดน้ำจ้าแปลงหลังหลังบ้านน่ะวิดน้ำแล้วแล้วแล้วก็ มาวิดแปลงนี้จ้าเดี๋ยวสักพักก็จะไปดับเครื่องแล้วจะพอแล้วเนาะ คือจะตัดผักมื้ออื่นโทรไปบอกพ่อค้าเรียบร้อยแล้วพ่อค้าบ่หยุดจ้ะ สงกรานต์ปีนี้พ่อค้าอีแม่บ่หยุดเนาะ เพิ่นยังไปขายอยู่ เนี่ยจ้ะ อยู่บ้านก็ มีอ่างเนาะอ่างพ่อลุงเพิ่นให้มาเนาะพี่เขยให้มาจ้ะ พี่เขยให้มาเอามาจากร้อยเอ็ด ก็เอามาให้ลูกเล่นน้ำอยู่บ้านจ้ะเพราะว่าบ่ได้พาลูกไปเที่ยวไส อีกคนนึงเพิ่นก็อยู่ในบ้านเนาะเพิ่นเป็นสาวแล้วเพิ่นบ่ค่อยเข้ากล้องจ้ะเพิ่นอายไอ้ผู้นี้บ่เป็นหยังอันนี้บ่รู้เรื่องจ้ะเล่นอย่างเดียว ก็บ่มีหยังหลายจ้ะวันสงกรานต์ก็ ชีวิตหาเช้ากินค่ำเราก็มีอยู่แค่นี้ล่ะจ้ะบ่ได้ ไปไสเนาะ แดดร้อนร้อนนะจ้ะพี่น้องเบิ่งเอา ร้อนอีหลีครีมกันแดดนี่คือขาดบ่ได้ผู้ใดจะว่าเวอร์ก็ช่างเนาะเพราะว่าหน้าขึ้นฝ้าเราต้องโบกครีมกันแดดไว้หลายๆแล้วอีแม่ก็มีต้นนี้พร้อมเห็นบ่ ถ่ายได้เนาะ พลังใบ <laughs> นี่จ้ะแล้วมื้ออื่นตัดแปลงนี้ก่อน นี่วิดน้ำเขาเรียบร้อยแล้ว นู้นเห็นดอกดอกแดงๆเหลืองๆบ่ นั่นคือฉีดยาแล้วเนาะจ้าฉีดยาได้สองมื้อแล้ว พอตัดผักเบิดรอบแล้วก็ ฉีดยาหญ้าตลบผักแล้วก็ฉีดยาหญ้าเลยแล้วก็ ขึ้นน้ำเนี่ยจ้ะผักพันปีอันเนี้ยจะบอกว่าเพิ่งจะได้ตัดรอบที่สองเนาะจ้ะ เป็นอีหยังที่เมื่อย เฮ็ดผักแปลงนี้เมื่อยอีหลีจ้ะบ่เคยพ้อ บ่เป็นหยังเนาะมันตัดได้แล้วก็คือตัดได้จ้ะ นี่ เดี๋ยวลงแปลงหลังบ้านก่อนจะมาลงแปลงข้างบ้านเนาะจ้ะ อันนี้วิดน้ำอยู่ นี่ก็เฝ้าลูกจ้ะลูกเล่นน้ำ ปล่อยบ่ได้เนาะจ้ะใหญ่แล้วก็บ่กล้าปล่อยเนาะต้องนั่งเฝ้า อันนี้ขวดยาฆ่าหญ้าเราจ้ะอันนี้ ขวดเก่าเบิดแล้ว แต่บ่ทันได้บ่ทันได้เอาไปถิ้มอันนี้คือขายต่อบ่ได้นะจ้ะเพิ่นบ่ซื้อขวดยาฆ่าหญ้าเราต้องเผาถิ้ม จ้ะหมาน้อยก็เล่นน้ำจ้ะนั่งต้องนั่งเฝ้าเนาะเดี๋ยวมื้อแลงให้เล่นใหม่จ้ะตอนนี้เที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมงที่ถ่ายเนาะ บ่มีหยังหลายจ้าเล่นน้ำให้ม่วนๆเด้อจ้าผู้ใดกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยเนาะ อีแม่ไปก่อนเด้อจ้ามันร้อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย